เดี๋ยวเรียกมัม
แม่แม่
ป้าดูไปกินมาม่า
น่า มีใครได้ยินเสียงไหมเหมือนเอ๊ะ
มาขยับ
เฮ้ยแล้วของเล่นมาอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวก็
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว มาแล้วมาวิ่ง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  ไอ้พุ่งมาเลยไปวิ่ง
พุ่ง พุ่งพุ่ง
เดี๋ยวมันก็มาอีก พ่อวิ่งเลยไม่ต้องหัวใจแม่
ไฟไฟไฟ
ช่างบ้านช่างบ้านช่างบ้าน
ไม่มีใครตามนะนี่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 